สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้บีจะทำ ลูกชิ้นหมูนะคะบีมีหมูบดหนึ่งกิโลนะ แล้วเดี๋ยวบีจะผสมน้ำมันเหมือนเดิม อันนี้เกลือ คนอร์น้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยแล้วก็ผงฟูนะคะ ใส่เกลือไปก่อน เกลือหนึ่งช้อนกินข้าวแบบพอดีพอดี คนอร์ก็สองช้อน น้ำตาลทรายสองช้อน พริกไทยก็ตามใจเรานะเพื่อน แล้วก็ผงฟู เวลาบีทำบีก็จะไม่ใส่แป้งนะเพื่อนบีจะ บีก็จะใช้วิธีแบบตีให้มันเหนียวเด้ง แล้วก็เทน้ำเปล่านะเพื่อน ไปละลายก่อน เทลงไปเลยนะคะ นี่ จะตี ไหนทางไหน บีขอตีแป๊บนึงนะ เนี่ยเพื่อนไปตีเสร็จแล้วนะคะ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงบีจะเทใส่อันนี้ ถ้ามันมันเด้งมันก็คือมันไม่ค่อยติดภาชนะเรานะเพื่อนก็จะมันก็จะเงาเงาอย่างเงี้ยนะเพื่อนนะ บีก็จะเอา บีจะเอาแรปปิดไว้แช่ตู้เย็นก่อนนะให้มันเย็นเย็น สองชั่วโมงนู่นนะเพื่อนประมาณนี้แหละ ให้มันเย็นเย็นแล้วค่อย แล้วค่อยเอามาปั้นนะคะ เดี๋ยวมาปั้นลูกชิ้นกันนะเพื่อน นี่ เย็นเจี๊ยบ เด้งดึง ปั้นลูกใหญ่ๆนั้นเพื่อจะได้ จะได้เสร็จไวๆ ลูกชิ้นยักษ์ บีก็ปั้นขี้เหร่นะเพื่อนนี่โหยักษ์มาก <laughs> บีขอปั้นก่อนนะเพื่อน เรียบร้อยนะเพื่อน ค่อยให้ค่อยๆแบบมันสุกไปนะเพื่อน ลูกเบ่อเริ้มลูกชิ้นยักษ์ <laughs> สุกแล้วนะคะเพื่อนบีจะเอาใส่น้ำเย็น ลูกเบ่อเริ่มเทิม บีไม่มีน้ำแข็งเอาแบบน้ำเย็นธรรมดา ใหญ่ไหมจ๊ะ ใหญ่ไหมจ๊ะ เอาออกไป ในอ่านเพื่อนลูกชิ้นหนึ่งกิโลได้หนึ่งกะละมังเบบี้นะเพื่อน เดี๋ยวจะดูความเด้งดึง เด้งมาก ไม่ต้องใส่แป้งนะพี่ไม่เคยใส่แป้งนี่เป็นไงฮะเพื่อน เด้งดึงเด้งดึง ชิมดูนะ อืม อร่อยจังเลย อร่อยมากเลย เด้งเด้งเด้ง ขอตัวไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วนะจ๊ะ